นี่นะครับแค่นี้นะครับจากพัดลมเสียของเรานะครับที่หมุนอืดหรือไม่หมุนเลยนะครับก็สามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับเพียงด้วยงบ10 บาทนะไม่ต้องไปทิ้งนะครับสามารถซ่อมเองได้ด้วยตัวเองนะครับเพียงทำตามนี้เลยสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องratbangna Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆซ่อมพัดลมนะครับพัดลมอาการคือหมุนช้าหมุนอืดหรือแม้กระทั่งไม่หมุนเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูอาการกัน อันนี้ผมขออนุญาตเปิดตะแกรงนะเพราะถ้ามองในกล้องตามจะลายๆนิดนึงมันจะมองไม่เห็นใบพัดนะครับ อาจจะมองไม่ชัด นี่นะครับขอเปิดตะแกรงเดี๋ยวมาดูนะครับเนี่ยผมกดเบอร์1นะ จะได้ยินเสียงอืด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 นะแบบมันขยับช้าๆนะครับ คือไม่หมุนแต่ได้ยินเสียงอืดอืดอืดอันนี้เบอร์2นะครับ แทบจะไม่ไปนะครับ เนี่ยหมุนช้านะครับหมุนช้าหมุนอืดถ้าเบอร์1เนี่ยคือไม่หมุนเลยนะครับเบอร์3นิดนึง หมุนนะครับหมุนช้าๆไปเรื่อยๆนะครับไม่แรงนะ เดี๋ยวมาดูนะครับอาการการซ่อมนะครับ ผมให้หยุดนิดหนึ่งก่อน ก่อนเราจะซ่อมนะครับถอดปลั๊กก่อน ถอดปลั๊กนะครับ เมื่อเราถอดปลั๊กเสร็จนะครับเราก็มาเช็คก่อน นะ หมุนนะครับก็ไออาการนี้มันเป็นได้หลายสาเหตุนะครับไม่ว่าจะเป็นบูชนะครับบูชมีปัญหาหรือแกนติดอะไรพวกนี้ เราลองหมุนใบพัดดูก่อนนะครับ ถ้าลื่น ไม่มีปัญหาอะไรนะครับดูอาการลื่นลื่นปึ๊ดเลย นี่ อย่างนี้แสดงไม่เกี่ยวกับบูชแล้ว เราก็มาดูข้างหลังนะครับมาดูตัว C กัน ตัว C จะอยู่ด้านหลังในที่พบมากนะครับพบมากพบบ่อย จะอยู่ในนี้เดี๋ยวเรามาเปิดฝาตรงนี้กันนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆน็อตจะมีอยู่ตัวหนึ่งครับตรงนี้ และตัวปุ่มนะครับตัวปุ่มดึงสายเนี่ย บางรุ่นก็ไม่มีน็อตบางรุ่นก็มีน็อตนะถ้ามีน็อตเราก็ขันออกเลยนะครับเราก็ทำการขันออก แล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็มาดูด้านหลังบางยี่ห้อก็มีปิดนะครับบางยี่ห้อก็ไม่มีปิดนะ ถ้ามีปิดเราก็งัดเลยหาอะไรแหลมๆงัด น็อตจะซ่อนอยู่ด้านหลังนี้นะครับ มันไขออกมา นี่ตัวนี้ที่บอกนะตัว C ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูเสียอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะตัดออกมานะ ออกมาวัดกันข้างนอกเลย นี่นะครับเราถอด ผมงัดกันหน่อยนี่ มันจะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งยึดตัว C นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ก็จะเขียนอยู่นะครับ 1.5 ไมโครฟารัดนะครับ นี่นะ ค่ามันเสื่อมนะครับทำให้ไม่หมุนหรือหมุนไม่ไปนะครับ เราก็ทำการตัดออกมาเลยครับตัดออกมาวัด ผมขอตัดสายเลยนะ มาวัดกันนะครับว่าค่าเสื่อมจริงไหม นี่นะครับ ผมถอดเทปออกมาแล้ว หน้าตาก็จะประมาณนี้มาลองวัดดูนะครับวัดค่ากันดู เราก็ปรับย่านไปวัดตัว C นะครับ ย่านก็จะอยู่เงี้ยหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับจะเป็นย่านวัดไอ้พวกคาปานะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาวัดกันดู วัดนะครับ นะครับ3แป๊บหนึ่งหลุด310นะครับ 310.0 แต่หน่วยเป็นนาโนนะครับเป็นตัว N นะ นี่ตัวนี้มันจะมีหน่วยนะครับเป็นคล้ายๆ U ถ้า U ก็ไอไมโครฟารัดใช่ไหมครับแต่นี้ตัวนี้เป็นตัว N จะเป็นนาโนนะครับ ก็คือค่ามันน้อยลงมาเยอะเลยครับเดี๋ยวดูตัวดีๆนี่อันนี้ตัวดีนะครับ นี่ 1.5 เหมือนกันนะ พยายามเปลี่ยนให้ใช้ค่าเดิมนะครับ มาลองวัดดู อันนี้นะครับเห็นไหม 1.5 เลย 1.524 นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆกล้องก่อน นะ 1.52 นะครับเห็นนะข้างล่างตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัว U นะครับ มันก็นี้เป็นตัว N นะ เดี๋ยวสังเกตตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูอีกทีหนึ่ง เอาตัวเสียนะครับ จะได้เห็นชัดๆความแตกต่าง อันนี้นะเห็นไหม นี่เป็นตัว N มันก็นี่คล้ายๆเป็นตัว U นะครับ ถ้านาโนเนี่ยนาโนจะน้อยกว่าเยอะเลยนะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนตัว C นะครับตัวนี้10 บาทนะ หาซื้อได้ใน Shopee นะครับแล้วแต่ร้านเราต้องดูมีตั้งแต่10 บาท20 บาท30 บาทแล้วแต่ร้านเลยนะครับ ถ้าเราหาดีๆอ่ะเจอร้านถูกๆอย่างผมหาคือซื้อประจำอยู่แล้วมันก็ขึ้นมา10 บาทนะครับตัวนี้ มาเปลี่ยนกันนะครับ นี่เราก็เตรียมใส่ให้เหมือนเดิมนะครับ ขอปอกสายหน่อย เดี๋ยว แล้วบางท่านอาจจะถามต้องใส่สายยังไงใส่สายไหนก็ได้นะครับตัวนี้ พันไป แล้วเวลาพันสายเราจะใช้เทปอย่างนี้ก็ได้เทปพันสายไฟนะครับใช้ยี่ห้อดีๆหน่อยครับ หรือไม่ก็ใช้พวกปลอกหดนะครับท่อหด เวลาโดนไฟนะครับโดนไฟมันก็หดออกมา หรือเราเอาเพื่อความปลอดภัยนะครับทั้งท่อหดเลยก็ได้ท่อหดด้วยแล้วก็ไอ้เทปพันสายด้วยนะครับ ใส่ไปแล้วก็พัน แบบบานๆไปเลยนะครับ ไม่ต้องบัดกรีก็ได้ พัน ตีเกลียวนิดนึงพับหน่อย ท่อหดนะครับ ก็ลูดลงมา ลูดให้คุมนะครับ ให้ตัวที่เราไว้นี่นะครับเปื่อยๆให้อยู่ตรงกลางนะกะให้อยู่ตรงกลาง แล้วก็ไฟแช็กลน นี่นะมันหดแล้ว หดเข้ารูปรัดรูปพอดีนะครับ ทำทั้งสองเส้นเลย นี่แค่นี้ ก็ได้แล้ว ไอ้นี่มันเหนียวอยู่นะครับไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะทะลุหรืออะไรมานะครับเหนียวอยู่ แต่ถ้าใครไม่มั่นใจกลัวเอ้ยเดี๋ยวมันจะออกมาไหมไอ้พวกสายไฟจะไปโดนอะไรมันก็ใช้เทปนะครับพันสายไฟพันทับอีกทีก็ได้นะครับ พันทับอีกรอบหนึ่งก็ได้เพื่อความปลอดภัยนะครับเผื่อใครไม่มั่นใจพวกท่อหดนะพันทับอีกที โอเคเราก็มาใส่ตามเดิม เดี๋ยวใส่ก่อนแล้วค่อยมาจัดสายนะครับแอบ ใส่น็อต พัดลมตัวนี้อาจจะยืดขึ้นยืดลงนิดนึงนะครับพอดีตัวล็อกมันไม่ค่อยดีแล้ว มันเลยจะดูดึงๆนิดนึง เรียบร้อยแน่นเรียบร้อยก็มาจัดสายนะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่โครงประกอบเข้าที่เดิมนะครับ ไหล นี่เราก็ดูรูนะมันนี่รูมันจะมีรูเนี่ยนะครับ เนี่ยจะมีรูอยู่ เราก็ใส่นะครับ ตรงนี้มันจะลงล็อกมันอยู่แล้วนะครับเห็นไหมมันจะมีเนี่ยจะมีล็อกมันอยู่ เราก็ใส่ให้ลงล็อกมัน ลงเสร็จแล้วก็ดูรูด้านหลัง เราก็ใส่เลย หมุนให้แน่นเลยนะครับ โอเคหมุนแน่นแต่ก็ประกอบคืนที่เดิม โอเคตามเดิมแล้วก็ใส่นี่ครับ หมุนให้แน่นนะครับ เนี่ยตรงนี้ถ้าไม่แน่นมันจะหลวมอย่างเงี้ยนะมันดุกดิก แล้วก็หมุนให้รู้สึกว่ามันไม่ดุกดิกแล้วนะครับ เนี่ยโอเคไม่ดุกดิกแล้วเนี่ยดึงขึ้นดึงลงได้ปกติ เรามาลองทดสอบกันนะครับ ว่าสามารถใช้งานได้ยังนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนตัว C เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาทดสอบกันมาเสียบปลั๊กนะครับ เสียบเรียบร้อย จากเมื่อกี้นี้นะครับเห็นใช่ไหมต้นคลิปเบอร์1ไม่สามารถหมุนได้เลยเบอร์2ก็หมุนอืดนะครับนี่นะเบอร์1นะกด หมุนแรงเลยนะครับ หมุนแรงเลยเบอร์ดูเบอร์2โอ้โหอย่างแรงแรงมากนะครับ นี่เบอร์3กลับมาเหมือนใหม่เลยนะครับแค่นี้เราก็ได้พัดลมใหม่ๆแล้ว ไม่ยุ่งยากนะครับ นี่นะครับแค่นี้นะครับจากพัดลมเสียของเรานะครับที่หมุนอืดหรือไม่หมุนเลยนะครับก็สามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับเพียงด้วยงบ10 บาทนะไม่ต้องไปทิ้งนะครับสามารถซ่อมเองได้ด้วยตัวเองนะครับเพียงทำตามนี้เลยไม่ต้องไปจ้างช่างด้วยนะครับ อะไหล่อุปกรณ์นะครับสามารถหาซื้อได้ตาม Shopee หรือ Lazada เลยนะครับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ